ครับสวัสดีครับผม Chet Channel ครับอันนี้เรามาต่อระบบ สุขาภิบาลกันอีกคลิปนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการอธิบายของระบบ ท่อน้ำขนกับพวกถังเซปติกแล้วก็ถังดักไขมันสำเร็จรูปนะครับ ทีนี้ เรามาดู ถังเซปติกก่อนนะครับ ถังเซปติกนะครับการคำนวณของถังเซปติกว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ นะครับที่มาใช้ในบ้านเราก็ สูตรการคำนวณก็มีก็คือ นะครับ คือค่าเฉลี่ย การใช้น้ำ ของ สมาชิก ภายในบ้านนะครับ ต่อคนก็คลิปก่อนที่ผมเอาค่าเฉลี่ยก็คือเท่ากับ200การใช้น้ำของแต่ละคนนะครับผมเอาที่200นะครับ และทีนี้ มาคูณด้วย จำนวน สมาชิก ภายในบ้านนะครับจำนวนสมาชิกภายในบ้านสมมุติว่ามี5คนนะครับ แล้วก็คูณด้วย เวลาในการเก็บกักนะครับ ในเวลาในการเก็บกักก็คือ 1.5 คูณด้วย 1.5 นะครับ แล้วก็ บวกด้วย นะครับบวกด้วย ปริมาณ การเก็บ สำรองนะครับ ก็คือปริมาณในการสำรอง เก็บกากนะครับอันนี้ก็คือ100ก็จะได้สูตรเท่ากับ200คูณ5ก็คือจำนวนสมาชิกแล้วคูณด้วย 1.5 นะครับ แล้วก็บวกด้วย100 1.5 นี่คือ เราเวลาในการเก็บกากก็คือไว้ 1.5 นะครับแล้วก็ ปริมาณ ในการสำรองในการเก็บกากก็คือ100นะครับแล้วเราก็มาคูณนะครับมันก็จะได้ 1,600 ลิตรนะครับ ซึ่งที่จริงพวกนี้ เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้เพราะว่า เวลาเราไปซื้อ พวกถังเซปติกอะไรพวกนี้ เขาจะมีตัว เขาเรียกว่าประมาณการไว้แล้ว ประมาณนี้นะครับเวลาเราไปซื้อเขาจะถามเราว่า จำนวนสมาชิกกี่คนนะครับภายในบ้านสมมุติว่า ของเรามี5คนนะครับ5คน ก็คือรุ่นนี้คุณ รุ่น 1,600 เหมือนเราคำนวณ ไว้เมื่อกี้นะครับสมมติว่าเรามีสมาชิก4คน4คนก็ใช้รุ่นนี้ก็คือ 1,200 ลิตรอะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่ต้องไปคำนวณมันมีตารางอยู่แล้ว เราแค่บอกว่าจำนวนสมาชิกภายในบ้านเราเนี่ย กี่คน หรือเราจะสำรองบอกว่าจำนวนสมาชิกในบ้านเรา6คน เราก็จะใช้รุ่น 2,000 ลิตรนะครับ ซึ่ง ง่ายๆนะครับถังเซปติกวิธีการไปซื้อนะครับ เราก็แค่บอกจำนวนคนภายในบ้านเรานะครับ ทีนี้ <coughs> พอได้ถังจำนวนถังเซปติก ตัวนี้แล้วนะครับ เรามาดูว่าถังเซปติกเวลาเราวางเราควรคำนึงถึงอะไรก่อนนะครับถังเซปติกก็เวลาเราวางนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ด้าน in ด้าน out นะครับ หรือไม่ก็ดูสังเกตลูกศรนะครับ อันนี้คือด้าน in ด้าน in ถ้าสังเกตดูนะครับ มันจะสูงกว่าด้าน out นะครับงั้นเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราต้อง ดูดีๆนะครับสลับหัวให้ถูกนะครับไม่นั้น การทำงานของตัวถังบำบัดมันจะไม่ได้ผลเอาสลับ in เป็น out เอาเป็น in นะครับนั้นเราต้องสังเกตจากลูกศรหรือว่าตรง หัวถังมันจะมีเขียนอยู่ in กับ out นะครับนั้น เวลาเพื่อนๆเอาไปวางก็สังเกตดูดีๆนะครับ อย่าให้สลับด้านเข้าและด้านออกนะครับ นั้นเราก็ต้อง ไปดู ไอตัว แบบนะครับว่า เราจะเดินท่อไปหา ตัว ถังเซปติกยังไง นะครับ ทีนี้ ตัวถังสำเร็จรูปของดักไขมันหรือ Kitchen Waste นะครับ Kitchen Waste ตัวนี้หน้าตามันก็อยู่ประมาณนี้ แล้วเราจะซื้อรุ่นไหนใหญ่หรือเล็ก แล้วแต่ เราจะซื้อนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เป็นถังเป็นสำเร็จรูปแล้วก็มีเข้ามีออกนะครับ มันจะเป็นรูปนี้มันก็จะมีเฟก ให้อยู่มีเข้ามีออกนะครับ ซึ่งเข้าออกก็คือตัวนี้นะครับ เราวางใต้ดินนะครับ อันนี้คือถังที่ต่อมาจากซิงค์นะครับ ถังต่อจากซิงค์ปั๊บมันก็จะมาเข้าตัว ถังบำบัดตัวนี้นะครับ ถังบำบัดตัวนี้ก็เข้าบำบัดเสร็จแล้วก็มันก็จะออกนะครับ ออกไอ้ที่ท่อที่เราวางมากับพื้นทะลุขึ้นมานะครับพูดง่ายๆว่า เวลาเราวางพื้นดินมาท่อเราก็ วางไว้ก่อน นะครับ ส่วนถังบำบัด มันก็จะตั้งประมาณนี้ ตัวนี้คือไปหาซิงค์ข้างบน นะครับ ผ่านจากซิงค์ตัวนี้ก็มาหารู นี่ตัวนี้ก็ไปหาก็คือเส้นนี้ที่จะวิ่งไปหา ตัวแมนโฮลเลย เราไม่ผ่านเซปติกตัวนี้นะครับ เพราะว่าถังบำบัดตัวนี้มันสำเร็จรูปอยู่แล้วพอมันบำบัดเสร็จเราก็สามารถปล่อยทิ้งลงไปหา บ่อสาธารณะได้นะครับ นี่คือ ถังสำเร็จรูปของถังดักไขมันนะครับ ส่วนตัวถังเซปติกนะครับ ผมก็คำนวณให้ไปแล้วว่าเป็นยังไง หรือไม่ก็คำนวณแค่ไปบอกเขาว่าเราจะซื้อรุ่นไหนก็มีจำนวนสมาชิกกี่คนก็หาซื้อได้นะครับ ง่ายไม่ยากเลยนะครับ เรามาดูไอ้ตัวถังเซปติกนะครับ ตรงนี้นะครับ ในการวางถังเซปติกที่จริงตรงนี้ ก่อสร้างเขาจะเป็นคน ทำให้เรา นะครับเราแค่บอกสเปค ขนาดถังน้ำหนักเท่าไหร่ความจุเท่าไหร่นะครับด้านเข้าด้านออกเราต้องการระดับเท่าไหร่ตรงนี้เราต้องบอกระดับให้ทางก่อสร้างเขาแล้วเขาก็จะมาขุดแล้วก็เขาก็จะ <coughs> ขุดหลุมสมมุติว่าเป็นหลุมเนี่ยครับ ก่อสร้างก็จะ มีเสาเข็มนะครับตอกเสาเข็ม กี่ต้นก็ว่าไปนะครับเพื่อรับตอกเสาเข็มเสร็จแล้วก็จะเทลีน ผูกเหล็กนิดนึงแล้วก็เททับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็วางถังเซปติกนะครับตรงนี้ก็เอาทราย ลง นะครับ แล้วก็วางถังเซปติกไปทีนี้ไอ้ถังเซปติกเวลาเราวางนะครับต้องดูดีๆนี่คือพื้นฝาถังมันจะอยู่ระดับพื้นนะครับ เพราะนั้น เราต้องดูไอ้น้ำเข้าที่ลงมาจากตึก ที่ลงมาจากอาคารของเรานะครับ ตรงนี้เราต้องเซตให้ดีนะครับว่าระดับเราจะกดลงมาเท่าไหร่ถ้าเรากดลงมาระดับไม่ได้เราก็สามารถกดถังให้มันต่ำลงมาได้นะครับ ปากถัง ก็ต่ำไอ้ตรงเนี้ย เราสามารถก่อเป็นอิฐสูง ขึ้นไปข้างบนได้นะครับก่อเป็นอิฐขึ้นไปแล้วก็เอาฝาปิดให้มันเสมอกับไอ้ตัวพื้น บ้านเราได้นะครับตรงนี้สามารถกดได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวออกปั๊บพอมันระบายเสร็จแล้วมันก็จะออกไปหาตัว แมนโฮลนะครับจากแมนโฮลนี่คือเป็นท่อคสลนะครับวิ่งลงมานะครับ ท่อถังเซปติกนะครับถังเซปติกเราก็จะมีเฟกป้องกัน ในกรณีที่ตัวถังของเซปติกมันทรุดนะครับมันพื้นมันดึงลงไปนั้นเวลาพื้นทรุดเนี่ยมันก็จะติดเฟกตัวนี้เฟกมันคือเกิดการให้ตัวได้นั้นท่อเมนที่จะไปจ่ายในอาคารเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้มันไม่เกิดความเสียหายระบบก็ยังทำงานได้อีกนะครับนั้นเฟกตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับเราต้องมีไว้ต้องใส่ไว้นะครับเพื่อให้ระบบมันทำงานใช้งานได้นะครับไม่แตกถ้าของเราไม่มีเฟกพื้นทรุดนิดเดียวนะครับพื้นทรุดลงไปประมาณสักเซนหนึ่งก็ท่อก็หักละท่อก็แตกแล้วแต่ถ้ามีเฟกนี่เฟกมันให้ตัวได้ซึ่ง มันก็จะไม่แตกนะครับนี่คือบ่อเซปติกในกรณีที่ฝังพื้นนะครับ ในกรณีเดียวกันนะครับไอตัว <coughs> ท่อ riser เหมือนกันนะครับ ท่อ riser ที่ วิ่งลงมานะครับ ถ้าเราเกิดว่ามันจะเกิดความเสียหาย ส่วนตัวนี้เราก็สามารถใส่เฟกได้นะครับก่อนลงจากพื้น นะครับเราก็ใส่เฟกให้หมดนะครับก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะอธิบายไอตัว ท่อเมนของคสล.นะครับที่วิ่งจากบริเวณจากท้ายบ้านมาถึงหน้าโครงการตรงนี้นะครับที่จริงแล้วไอตัว ท่อพวกนี้มันก็จะอยู่ในงานของก่อสร้างนะครับเพราะ เป็นงานของก่อสร้าง ซึ่งงานของระบบจริงๆแล้วก็มาจบตรงที่ด้านออกแล้วมาเข้าบ่อในโนนทีนี้ผมก็ จะมาอธิบายเรื่องการ slope การตั้งบ่อนะครับเพื่อ ที่จะได้รู้ไว้นะครับว่า ปกติแล้วโครงการเนี่ย เขาจะมี ท่อเมนที่วิ่งผ่านบ้านทีนี้ผมก็จะอธิบายคำว่าไอตัว slope ของท่อที่วิ่งผ่าน ในบ้านเรามา นอกบ้านนะครับ ว่าเวลาเขาวางท่อก่อสร้างเขาวางท่อซึ่งเขาจะใช้ slope นะครับ1ต่อ200 1ต่อ200ก็จำง่ายๆก็คือพูดง่ายๆทุกๆ2เมตร200ก็คือ200เซนติเมตรก็คือ100เซนติเมตรแล้วก็1เมตรความยาวก็พูดง่ายๆทุกๆช่วง2เมตรมีความ slope 1เซนนะครับถ้า4เมตรนะครับก็ slope เป็น2เซนถ้า6เมตรก็ slope เป็น3เซนนะครับ เพราะว่า1ต่อ200นะครับ ทีนี้ความยาวของ จาก ท้ายบ้านมาถึงหน้ารั้วบ้านความยาวมันอยู่ที่ 14.84 เมตรประมาณนะครับทีนี้เวลาเราวางเรากำหนดก็คือจาก00 00 นี่คือพื้นที่เราเทเสร็จแล้ว อันนี้คือเป็นพื้นบ้านเราเลยนะครับผมเอาที่00แต่ทีนี้ ปลายท่อที่อยู่ ตรง ต้นท่อไม่ใช่ขอโทษนะครับต้นท่อนะครับหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของท่อก็คือในตัวบ้านนะครับหลังบ้าน นะครับจุดเริ่มต้นผมวางจาก พื้น00ก็คือพื้นที่เทลงแล้วลงมา25เซนก็คือลบ นะครับลบ25นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับที่อยู่ในบ้านทีนี้ slope ลงมานะครับ slope มาหาจุดเกือบถึงหน้าบ้านถึงรั้วบ้านนะครับ ซึ่งมันใช้ slope 1ต่อ200ในนี้ผมความยาวของท่อมันคือ 14.84 นะ 14.84 เราจับหาร2เลยเพราะว่ามัน1ต่อ200ก็คือทุกๆ2เมตร ทุกๆ2เมตรนี่ slope เท่ากับ1เซนนะครับเราหาร2เลยมันก็ตรงนี้ก็14ก็เท่ากับ7ตัวนี้ก็ 4.4 ก็ผมเอา 7.5 เซนติเมตรนะครับเมื่อกี้ด้านเริ่มต้นมันอยู่ที่ลบ25นะครับเพราะนั้น 7.5 กับ25นะครับมาบวกกันมันก็จะได้ลบ33นะครับจาก00มาถึงปลายท่อนะครับในนั้นก็จะอยู่ลบ 0.33 นะครับนั้น slope คือ1ต่อ200นะครับส่วนตัวนี้อันนี้คือเป็นท่อโครงการพอหลังจากตัว ปลายท่อที่เราเซตเสร็จแล้วมันก็จะเซตต่ำลงมาแล้วก็มา connect ก็คือมาต่อกับไอตัวท่อโครงการนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ คือผมจะอธิบายให้คร่าวๆว่าเวลาก่อสร้างเขาจะ ไล่ ตัว slope นะครับเขาจะไล่อย่างนี้เพราะงานตัวนี้คือเป็นงานของโครงสร้างมันจะไม่เกี่ยวกับงานของระบบประปานะครับเพราะระบบประปามันจะสิ้นสุดตรงที่บ่อ manhole ที่ก่อสร้างเขาจะทำให้เราแต่นี้ผมก็จะอธิบายคร่าวๆว่าเวลา ก่อสร้างเขาจะทำวางท่อก็อยู่ประมาณนี้เขาเซตก็ใช้ slope 1ต่อ200ก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆพอจะเข้าใจนะครับแต่ทีนี้สมมุติว่า ปรับ slope แล้วมันไม่ได้พอมาหมายถึงว่าพื้นที่เรานะครับพื้นที่เรามันบีบบังคับ จุดเริ่มต้นมันอาจจะเกือบ ติดกับ พื้นผิวที่เราเทแล้วพอมา set up ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคือ มัน ระดับปลายท่อของตัวเนี้ยสมมุติว่าอันนี้คือท่อของโครงการมันอยู่สูงกว่า นะครับปลายท่อเวลาเราไล่ slope 1ต่อ2แล้ว1ต่อ2แล้วเนี่ย ตัวปลายท่อตรงเนี้ยมันจะต่ำกว่าของโครงการถ้าต่ำกว่าของโครงการเนี่ยน้ำมันก็ไหลลงไม่ได้ถูกไหมครับเพราะพื้นที่มัน พื้นที่เนื้อที่มัน fix นะครับ ถ้าก่อสร้างเขาวิธีแก้ไขเขาก็จะเล่นระดับเขาก็จะ ใช้ตัวนี้เลยครับแต่สมมุติว่า เขาก็วางท่ออยู่ตรงนี้เลยครับ นะครับ อาจจะไม่สูงมากนักนะครับวางท่อเสร็จตรงนี้เวลาน้ำไหลมันก็ไหลปืด นะวิ่งลงบ่อพักแล้วก็ขึ้นมาครับนะมันก็วิ่งปืดตรงนี้ ฮะพอวิ่งปืดตรงนี้น้ำก็จะ มาเต็มท่อพอเต็มท่อถึงระดับของไอตัวท่อพักมันก็จะไหลลง ซึ่งตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก่อสร้างก็จะแก้ปัญหาโดยประมาณนี้ก็เรียกว่าเล่นระดับนะครับตรงนี้คือการแก้ไขแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะได้ set up จากไอตัว ท่อ main ของโครงการเนี่ยมันก็จะได้พอดีเนี่ยแต่ว่าในกรณีที่บ้านเราไปทำและแก้ไขนะครับเหมือนบ้านผมนะครับไอตัวสุดท้ายเนี่ยโครงการเนี่ยเขาทำไว้ให้เนี่ยคือมันบวกกับความทรุดด้วยนะครับไอตัว manhole ตัวเนี้ยมันทรุดลงท่อตัวเนี้ยมันก็เลยต่ำกว่าท่อของโครงการพอต่ำกว่าท่อของโครงการเนี่ยน้ำจากโครงการที่มาจากบ้านหลายๆหลังเนี่ยมันก็จะไหลปั๊บแล้วมันก็จะลงมาบ้านผม นะครับเพราะว่าบ้านผมมันต่ำ พอไหลตรงเนี้ยผมก็เลยให้ผู้รับเหมา มาแก้ไขตามที่ผมทำอย่างเงี้ยครับก็คือ ปรับท่อของตรงนี้ยกท่อขึ้นไปให้สูง นะครับและตรงนี้ก็คือมันต่ำก็ต่ำไปพอน้ำมัน จนถึงระดับที่มันจะไหลออกโครงการมันก็จะไหลอย่างนี้ก็แก้ปัญหาได้ ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนที่บ้านผมนะครับ ก็ ผมก็จะอธิบายอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อความเข้าใจเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าผมอธิบายผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นโครงระบบของโครงสร้างบางทีผมอาจจะ ไม่ลึกซึ้งเหมือน ก่อสร้างเหมือนโครงสร้างนะครับแต่ว่าพอจะ อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจบ้างเล็กน้อยก็ยังดีนะครับว่าโครงสร้างหรือบ้านเพื่อนๆที่เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ย คล้ายๆกับบ้านผมถ้าเจอปัญหาเหมือนบ้านผมตรงนี้มันสามารถแก้ปัญหาได้ครับเล่นระดับได้ครับก็คือยกท่อมันสูงขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำมัน ไหลกลับมาหาบ้านเราไม่นั้น กลิ่นจากหลายๆบ้านมันมาก็สะสมที่บ้านเรา อันนี้ก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูระบบน้ำฝน ระบบน้ำฝนตัวนี้นะครับก็จะอยู่เป็นชั้น2ชั้น2เราก็มีตัวระเบียงนะครับ ซึ่ง ระเบียงมันจะยืดออกมานะครับจากชั้น2เพราะนั้นระเบียงนี้เวลาฝนตกมันฝนก็จะสาดลง นั้นเราก็ต้องมีตัว roof drain เขาเรียก roof drain เป็นของระบบท่อน้ำฝนนะครับซึ่งเราจะวางตรงระเบียงถ้าเรา <coughs> ดูจากด้านนอกตัวนี้เราไม่ต้องฝังเราไม่ต้องฝังไปกับพื้นได้แต่ถ้าวางเป็น sleeve ถ้าเราดูจากด้านนอกเป็นตัวอาคารด้านนอกอันนี้คือผนังนะครับดูด้านข้างดูอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง นะครับ ระเบียงนะครับดังนั้น floor drain ที่เราจะเดิน นะครับ ตัวรับน้ำฝนนะครับ เราก็เดินใส่สีผ้ามานะครับ ตรงนี้ก็สีผ้าทีเกาะลงมา ผนังบ้านครับพอลงมาตรงนี้นะครับเป็นพื้น ครับตรงนี้ก็ต้อง จะมีเฟกเป็นเฟกนะครับ เราต้องใส่เฟก ใส่เพื่อ เวลาพื้นตัวนี้ มันทรุด ถ้าเราไม่มีเฟก มันก็จะดึงพวกท่อตรงนี้ เสียหายทำให้เสียหายเวลาเราต่อท่อเฟกตรงนี้นะครับมันรู้ว่าท่อลงมา ตรงนี้นะครับ เราก็ต่อ ตรงนี้จะเป็นเฟก นะครับอันนี้จะเป็นเฟก เวลาพื้นทรุดลงมานะครับมันก็จะท่อตรงนี้มันก็จะดึงลงมานะดึงลงมาแต่มันก็จะไม่สุดเพราะว่าเฟก มันจะติดเฟกอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะให้ตัวได้หมายถึง ท่อข้างบนแนวข้างบนตัวนี้มันก็จะไม่เสียหายข้างล่างก็จะเสียหายน้อยเพราะว่ามันดึงลงมานะครับเวลามันดึงลงมาเนี่ยคือท่อเราเนี่ยเราไม่ได้ ตัดใส่ ช่วงนี้นะครับไม่ใช่เว้นช่วงอย่างนี้นะครับ เราต้องใส่ท่อ ให้มัน เกือบชนนะพูดง่ายๆห่างกันสักเซนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่เวลา พื้นทรุดมันก็จะได้ดึงท่อลงมามันก็ไม่หลุดออกจากเฟกนะครับก็ ท่อก็ยังใช้งานได้ ส่วนข้างหน้านะครับข้างหน้าก็มีระเบียงสองที่นะครับก็คือหน้าบ้านนะครับ ก็คือระเบียงหน้าบ้านกับระเบียงปลูกต้นไม้ตรงนี้ก็มี roof drain เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ถ้าสังเกตตอนที่เราออกแบบมันก็จะมีช่องชาร์ปอยู่นะครับเพราะนั้นจาก roof drain นี้เราก็เดินหาช่องชาร์ปนะครับตัวนี้เราก็เดินมาหาช่องชาร์ปช่องชาร์ปก็เป็นท่อ main ลงไป ท่อ main ลงไปก็ ไปหา manhole นะครับมันก็จะวิ่งลงไปหาไอ้ตัวบ่อ manhole นะครับก็คือจากหน้าบ้านตรงนี้จากพอลงมาจากข้างล่าง ปั๊บเราก็วางใต้พื้นมา วิ่งมาหาบ่อ manhole นี่เลยก็ได้นะครับ ก็ ถือว่าระบบน้ำฝนก็มีอยู่แค่นี้3จุดก็ไม่มีอะไรนะครับหรือคุณจะวิ่งมาหาบ่อนี้ก็ได้หมดนะครับเพราะว่ามันมี2บ่อ อันนี้คือระบบท่อน้ำฝนนะครับทีนี้ท่อน้ำฝนเนี่ยปกติแล้วถ้าวางให้ถูกต้องนะครับ roof drain หน้าตามันก็จะเป็น อย่างนี้นะครับเพราะนั้นไอชาน ตรงนี้ที่มันยื่นออกไปนะครับ ก็คือตรงนี้มันก็จะเป็น แบบนี้ที่จริงแล้วตรงนี้คือเป็นรางคัตเตอร์ ก็ ทำบุ๋มลงไปประมาณ3เซนนะครับเป็นรางคัตเตอร์ก็ถ้าดูจากด้านข้างมันก็จะอยู่อย่างนี้แต่ถ้าดูเป็นระเบียงของเราเมื่อกี้นะครับ ระเบียงมันก็จะอยู่ ในคัตเตอร์มันก็จะวิ่ง ครับ อันนั้น floor drain เราก็จะอยู่ในคัตเตอร์ ไล่ slope gutter ตรงนี้ต้องมี slope slope มันก็จะวิ่งมานี้ นะครับลงไปหาตัวนี้ นี่ก็ roof drain ตรงนี้ก็ ถ้าไป45 <coughs> ถ้าเป็น90ก็วาง9 45 2ตัวกอดกันแล้วก็เดิน ลงอันนี้ก็เป็น45 2ตัวกอดกันเหมือนกันถ้าจะลงข้างล่างนะครับ กอดกัน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือระบบของท่อน้ำฝนระบบ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมอธิบายคร่าวๆถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ